สองรอบเนาะ ไม่เรื่องเหมือนเดิมนี่หรอ
พาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่เยอรมันนะคะที่ร้าน Auf der Au นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่นี่กันนะคะ อาหารเยอะมาก นี่เป็นเยอรมันไส้กรอกเยอรมันนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนบาร์บีคิวแล้วก็ใส่ เป็นเครื่องเทศของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นหมูก้อนค่ะ นี่จะเป็นปลาทอดนะคะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งจะเป็นไก่ห่อด้วยเบคอนชีสนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูแล้วก็ห่อด้วยกะหล่ำปีนะคะ เป็นมันผัดนะคะ อันนี้เป็นไก่ย่าง ไก่อบ นี่จะเป็นขาหมูของเยอรมันนะคะ ขาหมูที่ไม่ใช่เป็นขาหมูทอดนะคะ
ให้หนูน้ำเอาอย่าง
อร่อยค่ะอันนี้ เนื้อนุ่มเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นไส้กรอกหั่นนะคะ แล้วก็อยู่ในซอสของซอสสไตล์เยอรมันนะคะ นี่จะเป็นซุปเห็ดนะคะ จะเป็นกะหล่ำกะหล่ำปลีม่วงนะคะ ดองค่ะ นี่จะเป็นไก่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นแฮม
นี่ไหม
อันนี้อร่อยมาก ขวัญชอบมากๆเลยค่ะ เนื้อนุ่มแล้วก็ หมูปนกับมันนิดๆนะคะ นี่จะเป็นพาสต้าของเขา ในส่วนนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะคะ มี สับปะรดค่ะ แตงโม แล้วก็ลูกกระทกรกนะคะ เสาวรส นี่ก็เป็นโซนสลัดหรือเครื่องเคียงนะคะ ที่ทานกับอาหารเยอรมันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นโซนโยเกิร์ตกับแยมนะคะ แล้วก็ชีส นี่ก็จะเป็นโซนของหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ของหวานเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้เค้กนะคะ มากมายเลยค่ะ เป็นขนมปัง นี่ค่ะ คุกกี้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ เยอะมากๆ เลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ นี่ก็จะเป็น โซนของอาหารที่เราได้ชมไปตอนแรกนะคะ เยอะมากๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของเคาน์เตอร์บาร์ของโคคัสนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆค่ะ มี สลัดนะคะ โซนนี้ เยอะมากๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เรามาดูของหวานแบบเต็มๆเลยนะคะ บัตเตอร์เค้ก คุกกี้นะคะ หลากหลายประเภทเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นคอนเฟลกเคลือบช็อกโกแลตนะคะ นี่บัตเตอร์เค้กค่ะ เป็น marble cake ก็มีนะคะ หยิบไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ มีแครอทเค้ก เค้กอะไรไม่แน่ใจอีก เยอะแยะเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ใครชอบขนมปัง ช็อกโกแลตเค้กนะคะ นี่มาดูบรรยากาศทั่วไปนะคะ อันนี้เราก็ได้ของเราแล้วนะคะ มีคุณน้า มีคุณแม่ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมหวานกับผลไม้นะคะ ชากาแฟเขามีให้ฟรีเลยนะคะ ของหวานค่ะ แล้วก็ไอศกรีมด้วยนะคะ ทานแบบไม่อั้นเลยค่ะ สองสี่ศูนย์